สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับ อี พี นี้จะมารีวิวแม่พิมพ์กระถางทรงแปดเหลี่ยมนะครับแต่เป็นทรงสูงนะครับตัวนี้รุ่นหกสิบซมนะครับปากกว้างหกสิบซมนะครับ นี่ ตัว หกสิบมันจะเป็นสองลายนะครับเป็นลายดอกบัวตันแล้วก็ลายต้นสนนะครับ มาสู่ขั้นตอนวิธีการประกอบนะครับประกอบแม่พิมพ์นะครับ เราจะนำแม่พิมพ์นอกนะครับอันนี้เขาเรียกแม่พิมพ์นอกนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับลูกค้าบางคน ถามพอบอกแนะนำว่าประกอบพิมพ์นอกก่อนบางคนจะจะงงนะครับ แม่พิมพ์นอกคือตัวไหนคือส่วนนี้นะครับส่วนที่เป็นลวดลายนะครับแม่พิมพ์นอกจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ สี่ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้คือ แม่พิมพ์ก้นนะครับ ด้านก้นก็คือเราจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนอีกตัวนี้คือ แม่พิมพ์ในนะครับตัวนี้แม่พิมพ์ในนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนนะครับ วิธีการประกอบนะครับ มานะครับวิธีการประกอบแม่พิมพ์นะครับ อุปกรณ์ที่ควรจะต้องมีก็คือคีมนะครับ คีมหน้าตัดแบบนี้นะครับ อันดับแรกเราจะประกอบตัวพิมพ์นอกก่อนนะครับโดย นะครับเรานำแม่พิมพ์นอกเนี่ยสองชิ้นนะ มาประกบกันแบบนี้นะครับ บางคนน่ะจะมาประกอบแม่พิมพ์นอกกับพิมพ์ในก่อนนะครับมันจะทำให้สับสนนะบางคน ทำยังไงไหมส่งส่งคลิปมาให้ดู ประกอบยังไงมันก็ไม่เข้ากันส่งมาผิดหรือเปล่า หาว่าร้านส่งมาผิดนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ คือเราต้องประกอบที่ถูกวิธีก็คือแบบนี้นะครับนำพิมพ์นอกสองชิ้นมาประกอบกันแบบนี้นะครับ ก็ใส่หมุดล็อก เวลาประกอบนะครับเรา จะต้องจับ ตัวขอบแม่พิมพ์เนี่ยนะครับให้เท่ากันนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาประกอบเสร็จแล้วถ้าเราไม่จับ นะครับมันเหลื่อมกันเวลาประกบเข้ากับตัว พิมพ์ก้นเนี่ยมันจะไม่เข้ากันนะครับ ทีนี้ พอใส่หมุดล็อกแบบนี้แล้วนะครับ ใส่ทุกตัวนะครับหมุดล็อกเนี่ยจำเป็นนะครับ สำคัญนะครับต้องใส่ทุกจุดนะครับที่เขาทำ ช่องมาให้ใส่นะครับเราต้องใส่ทั้งหมดนะครับ คีมเนี่ยเอามาทำไมนะครับคีมเนี่ย บางทีตัว หมุดเนี่ย แม่พิมพ์มันใหม่ๆอยู่มันจะ หมุนเข้ายากมากครับเราใช้คีมช่วยนะครับ หมุนช่วย ครับแต่ถ้าพอใช้มือได้ก็ใช้มือก็ได้นะครับ พอประกอบเสร็จ อันนี้เสร็จแล้วสองด้านนะครับสองพิมพ์มันจะประกบกันเข้ากันแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็เอาแผ่นที่ สามมาประกบ ประกบด้านใดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันนะครับ นี่พอประกบแผ่นที่สามไปมันก็จะเป็นลักษณะไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่แผ่นสุดท้าย นะครับพอเราเราประกอบสองแผ่นแรก แล้วเราจะมองเห็นภาพเลยนะครับว่า อ่าชุดต่อไปมันจะต้องประกอบยังไงนะครับ แต่ถ้าเราไปประกอบอ่าคู่กับพิมพ์ในก่อนเนี่ย เราจะงงทันทีนะครับ นี่คือประกอบพิมพ์นอก นะครับ พิมพ์นอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นรูปร่างแล้วนะครับมันก็จะนี่ นะครับพอ ประกอบเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับพิมพ์นอกแล้วก็ ชิ้นต่อไปก็คือพิมพ์ก้นนะครับ เราใส่พิมพ์ก้นก่อนนะครับ นี่ วางลงแบบนี้เลยนะครับมันก็จะเป็น ก็ไม่ยากแล้วครับเพราะว่าเราประกอบตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะมองเห็นภาพมันออกเลยว่าเราจะไปยังไงต่อนะครับเนี่ย แล้วก็ใส่หมุด หมุดนี่สำคัญนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะใส่ทุกจุดนะครับ มาสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวตัว C เดี๋ยวเราค่อยพูดกันทีหลังนะครับ พอประกอบเสร็จมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนี่ เป็นกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนของแม่พิมพ์ด้านในนะครับ อันนี้เขาเรียกแม่พิมพ์ในนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับทำไมถึงเรียกแม่พิมพ์ในก็เพราะว่ามันอยู่ด้านในของแม่พิมพ์นะครับ ก็เรียกแม่พิมพ์ในนะครับ อ่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีรูที่ใส่หมุด อีกรูหนึ่งนะครับกับพิมพ์ก้นนะครับเพื่อล็อกกันไม่งั้นอ่าเวลาเราเทปูนอะปูนมันจะดันขึ้นมานะครับจะทำให้หูแม่พิมพ์หักและอีกตัวหนึ่งที่ อ่าต้องย้ำนะครับเวลาเราจะหล่อปูนนะครับพอใส่หมุดตัวนี้แล้วนะครับหมุดด้านในนี้เสร็จแล้วนะครับ เราเอาทรายนะครับใส่กระสอบแนะนำว่าเป็นทรายนะครับใส่กระสอบ นะครับ เอามาวางทับเลยนะครับวางทับให้นี่ให้เต็มเลยไม่ต้องกลัวแม่พิมพ์แตกนะครับ วางทับให้เต็มเลยนะครับพอเราเทปูนยิ่งงานรุ่นใหญ่ๆนะครับ เราเทปูนลงไปเนี่ยปริมาณปูนมันค่อนข้างเยอะๆมันจะดันแม่พิมพ์ทำให้แม่พิมพ์ในเนี่ยของเราหูหักแตก มีลูกค้าบางคนนะครับ ท่านลืมใส่ ลืมใส่ตัว ของวางทับนะครับ รอไปหลายใบนะครับใบใบสุดท้ายก่อนที่แม่พิมพ์จะระเบิดเนี่ยก็คือลืมใส่ ก็เทเทเทปูน เทปูนจนเต็มนะครับสักพักหนึ่ง หูเนี่ยระเบิดออกฉีกออกหมดเลยครับ ข้างล่างข้างเล่งแม่พิมพ์ก้นเนี่ยคือแตกออกกระจายหมดเลยเพราะว่าปูนเขาจะดัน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 ขึ้นมา ปริมาณปูนพอเราเทลงไปมันเยอะมันแรงดันเยอะนะครับมันก็จะดันทำให้แม่พิมพ์แตกนะครับ อันนี้อันตรายนะครับอย่าลืมเด็ดขาดคือส่วนสำคัญคือใส่ตัวนี้แล้วอย่าลืมหาอะไรมากดทับด้วยนะครับ มา พอถึงอ่าการประกอบพิมพ์ในก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวหมุดล็อกด้าน ก้นนะครับตัวนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยตัวก้นเนี่ย แล้วก็ หมุดหูทั้งหมดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะใส่ตัวนี้นะครับ เราใส่ที่หลังนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ให้ทาน้ำมัน เครื่องนะน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย น้ำมันเครื่องเปล่าๆหรือว่าน้ำมันเครื่องผสมน้ำมันดีเซลหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับ ทาให้ทั่วพิมพ์นะครับเป็นน้ำมันเครื่องเปล่าๆเฉยๆก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้น้ำมันพืชเก่าก็ได้นะครับแต่ว่า ร้านจะแนะนำเป็นน้ำมันเครื่องเก่าจะถอดง่ายกว่านะครับยิ่งแม่พิมพ์ใหม่ๆเนี่ย แม่พิมพ์จะยังไม่กินน้ำมันจะทำให้ถอดยากนะครับ งานแรกๆเนี่ยชิ้นแรกๆจะถอดยากมากนะครับ ชิ้นที่สองสามขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะถอดง่ายเพราะว่าหนึ่งเรารู้เทคนิคสอง แม่พิมพ์กินน้ำมันแล้วนะครับมันก็จะลื่นขึ้นนะครับ นี่คือปัญหาสำหรับมือใหม่ที่ ไปแล้วถอดไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้ก็ ทางร้านมีคลิปวิธีการทำให้นะครับสำหรับการถอดนะครับ โอเคครับพอทาน้ำมันทั่วแล้วเราก็ ประกบแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอ่าอันนี้จะคือจะหล่อเลยเดี๋ยวจะประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาน้ำมงน้ำมันแล้วก็เทปูนให้ชมเลยครับ นะครับอันนี้คือตัว จากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่า ใช้งานพวกนี้ได้สบายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปใช้งานหนักๆก็ เคยหักครึ่งมาแล้วนะครับสองสามตัวนะครับ ผมก็เลย ซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวรุ่นนี้มันจะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับรุ่นหนึ่งนิ้วนี่สามารถใช้กับแม่พิมพ์ได้ทุกรุ่นเลย ของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์เสาหนาๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แต่อาจจะยัดเข้าคับหน่อย นะ แต่ แต่สำหรับอ่า งานกระถางเนี่ย จะพอดีมากนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งนิ้วนะครับ ก็มีหลายคนถามเลยเดี๋ยวอาจจะ นำมาขายก็ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยถามว่าจำเป็นต้องใส่ตัว C เยอะขนาดนี้ไหมนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ ถามว่าใส่แค่หมุดที่แถมไปให้ได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า หนึ่งนะครับ หมุดที่เขาแถมมาให้ ครั้งแรกก็อาจจะแน่นนะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับ หมุดมันจะเริ่มจะหลวมนะครับเนี่ยเวลาเราเคาะงานไปนะครับ เคาะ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 ค้อนเคาะเคาะไป มันจะหลุด นะครับ แต่ถ้าใช้ตัว C เนี่ยนะครับ มันจะอยู่แน่นเลยนะครับ และ อีกหนึ่ง นะครับ ถ้าเราใช้ตะหมุดนะครับ ตัว สูตรการผสมปูนเนี่ย ในการหล่อกระถางเนี่ย มันจะต้องผสมปูนเหลวนะครับ น้ำ ปูนเนี่ยจะไหลซึมออกตามรอยต่อของแม่พิมพ์นะครับ จะทำให้ เปลืองปูนนะครับ ปูนมันจะไหลออกนะครับ ถ้าเราเคาะไม่ดี นะครับ อาอาจจะมีรูโหว่ของปูนนะครับ รูโหว่ของปูน ปูนไม่เนียน มี ตามดเยอะ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีตัว C ช่วย นะครับ มันก็จะช่วยลดงานลด ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับต้นทุนมันเยอะนะครับ ก็ มีอีกหนึ่ง วิธีการแนะนำนะครับ ที่ประหยัดต้นทุน นะครับ แต่ว่าจะต้องมาเสียเวลาหน่อยนะครับ ก็คือใช้ดินน้ำมันนะครับ เอาดินน้ำมันมา อุดตามรอยต่อแบบนี้เลยนะครับ ถูถูอุดเลยนะครับ รอยต่อทุกจุดนะครับ นะครับ ใช้ดินน้ำมันอุดนะครับ เวลาเราหล่อนะครับ งานจะก็จะเนียนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำปูนไหลออกไม่ได้นะครับ มันจะแน่นเนียนเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทาน้ำมันนะครับ มาสู่ขั้นตอนการทาน้ำมัน เอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ อู้ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ หาซื้อได้ตาม ร้านซ่อมนะครับ ที่รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เครื่องรถยนต์อะไรพวกนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปขอซื้อเขาได้เลยนะแกลลอนหนึ่งเนี่ย แถวบ้านผมนะครับ ขายแกลลอนละสองร้อยนะครับ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทแล้วแต่ร้านนะครับ บางที่ก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อยนะครับ ผสมปูนประมาณนี้นะครับปูนกับน้ำนะครับ อันนี้อัตราส่วนก็คือปูนหนึ่งทรายหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมใช้ปูนสอง สองถังปูนนะครับกับทรายสองถังปูนเช่นกันนะครับส่วนน้ำใช้ สามจุดเจ็ดห้า ลิตรนะครับ สามลิตรเกือบสี่ลิตรก็จะเหลวประมาณนี้นะครับ ใช้ประมาณสักสามลิตรครึ่งก็ ดีกำกำลังดีนะครับ ปูนสองทรายสองนะครับปูนสองก็คือสองสองถังปูนนี่นะครับทรายก็สองถังปูนนี่ นะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบเต็มถังนะครับเกินครึ่งมันนิดนึงนะครับ ถ้าตวงนะครับแต่ถ้าจะเอาเป๊ก็ประมาณ สามจุดห้า ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เนื้อปูนนะครับก็จะเหลวประมาณนี้เลยนะครับนี่ ขนาดนี้นะครับ มันจะเทง่ายนะครับทำงานง่ายทำงานได้เร็วนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องมีนะครับ สำคัญเลยก็คือ หนึ่ง กระบวยแบบนี้นะครับ สองค้อน ค้อนหัวยางแบบนี้นะครับ สาม เกียงเกียงหน้าตัดแล้วก็เกียงใบโพอีกตัวหนึ่งนะครับถ้ามีใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับเราใช้ทั้งคู่ก็ได้ นะครับ อันนี้เอาไว้เวลาแซะตอนแกะพิมพ์นะครับ เอามาเริ่มเทกันเลยครับ ตัวนี้นะครับใบนี้ผมใช้ อ่า ตะแกรงกรงไก่แบบนี้นะครับ ลวด บางๆแบบนี้นะครับ ตัดเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาวางไว้ รอบพิมพ์เลยนะครับแล้วก็ใช้พิมพ์ในกดลงไปนะครับตอนประกอบใส่ลวดไม่ได้ถ่าย ให้ชมนะครับก็เอาคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับแล้วก็ตัด ตัดประมาณนี้แต่อย่าให้มันสูงให้มันพอดีต่ำกว่าปากขอบกระถางหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่ให้รอบเลยนะครับแล้วก็เอาพิมพ์ในประกบลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทีนี้เราก็ มาเข้า สู่ขั้นตอนการ เทเลยนะครับ นี่คือข้อดีของการผสมเหลวนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียด้วยนะครับ ข้อเสียก็คือน้ำปูนมันจะไหลออกตามรอยต่อของแม่พิมพ์นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปถ้าไม่อยากให้น้ำปูนไหลออกก็คือ เราใช้ดินน้ำมันหรือว่าตัวซีเนี่ยช่วย จับไว้นะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็คือ ใช้ทรายนะครับ ทรายทรายเรากรอกใส่ถุงกระสอบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาใส่แม่พิมพ์นะครับ เนี่ย สักสองกระสอบนะครับ ให้มันเต็มพิมพ์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใส่ถังก็คือข้างล่างเนี่ยควรควรจะเป็น ทรายใส่กระสอบก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าทรายที่ใส่กระสอบมันจะได้เกลี่ยเสมอกับของแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเป็นถังเนี่ยมันจะตั้งแค่ตรง ตรงตรงแต่ว่าด้านข้างเนี่ย ปูนมันยังสามารถดันออกได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือใส่กระสอบไปทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เติมได้นะครับ พอเราเททั่วแล้วนะครับ เราก็มาเคาะให้รอบแม่พิมพ์ เคาะอันนี้ก็คือการเคาะไล่ฟองอากาศนะครับ
ต้องผสมเผื่อปูนยุบอยู่แล้ว
ใช่ เราก็ผสมประมาณประมาณสักอ่า สองถังครึ่งนะครับสองถังปูนครึ่งนะครับ ก็จะ ได้พอดีนะครับ แล้วก็เกินด้วย แล้วก็จะเหลือไว้สำหรับอ่าพอหลังจากนี้ นับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง นับเรามาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีปูนยุบนะครับ เราก็เคาะ เคาะเคาะไปนะครับ ปูนมันจะไหลทั่วกัน และทีนี้ส่วนที่มันยังไม่เต็ม เราก็เทปูนเพิ่มนะครับ หยอดปูนเพิ่มนะครับ แล้วก็เคาะให้ทั่วอีกทีหนึ่งในทีนี้ก็ทิ้งไว้ จนงานแห้งนะครับ อันนี้ผมจะผสมเพิ่มนิดนึงก็ แม่พิมพ์แปดเหลี่ยมหกสิบเซนก็ใช้ปูนอ่า สอง สองถังปูนนะครับ กับทรายอีกสองอ่าสองถังครึ่งนะครับสองจุด สองถังครึ่ง นะครับ กับทรายอีกสองถังครึ่ง มันก็จะเหลือเหลือเหลือเยอะอยู่ถ้าสองถังครึ่ง อันนี้คือสองถัง สองถังก็ขาดนิดเดียวนะครับ มันหกด้วยนะครับ ก็เลยไม่พอดีนะครับ
หมายถึงว่า ผสมปูนสองถังครึ่ง
ใช่
ทรายสองสองถังครึ่งถึงจะพอดีกับแม่พิมพ์รุ่นนี้
ใช่ก็จะเหลือด้วย เหลือไว้สำหรับเติมด้วย
อืม
ก็อาจจะเหลือ เยอะอยู่ เผลอๆเหลือได้แม่พิมพ์ยี่สิบเซนอีกหนึ่งชุด ถ้าซื้อไปคู่กันนะครับเพราะว่าซื้อคู่กันเรามีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ
ไม่ว่าจะซื้อพิมพ์รุ่นใดก็ได้นะครับ
้
คู่กับยี่สิบเซน
จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท
ได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการถอด สุดท้ายเกือบท้ายสุด อันนี้เราถอดพิมพ์ในก่อนนะครับ อันนี้ทิ้งปูนแห้งนะครับ ทิ้งให้แห้งสนิทเลยนี่นะครับ แล้วก็ใช้ดินน้ำมัน นะครับปิด ตรงรู ระบายน้ำนะครับ ปิดทั้งด้านในแล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่ อุดให้ดีนะครับ คือปิดไว้ไม่ให้น้ำมันออกนะครับ เราจะใช้วิธีการนำน้ำฉีดเข้าไปใน แม่พิมพ์นะครับระหว่างแม่พิมพ์กับ ปูนนะครับ น้ำจะเป็นตัว ดัน แม่พิมพ์ในออกมานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเคาะไป งัดนะครับ แล้ววิธีการนี้ก็จะช่วยถนอมแม่พิมพ์ในด้วยนะครับแล้วก็ ลดการแตกร้าวของ ตัวกระถางได้ด้วยนะครับ อพอปิดดีแล้วเราก็ เตรียมนำน้ำมากรอกนะครับ ทีนี้เราก็ นำ ทีนี้เราก็นำสายยางนะครับ บีบบีบหัวสายยางหน่อยนะครับ เพื่อ ให้สามารถ เสียบ สายยางเข้าไปในรูกระถางได้นะครับ อาจจะใช้อุปกรณ์เสริมช่วยนะครับเหล็กแบนหรือว่าไขควงแบนพวกนี้นะครับ แล้วก็ ช่วยแย่ไปนะครับ ช่วยเปิดทางน้ำนะเปิดรูน้ำ นี่ครับพอน้ำเข้าแล้วก็จะดันออกแบบนี้เลยยกเลย ยกเลยยกเลย
นี่อะไรวะ
เรียบร้อยนะ
นี่อะไรอ่ะ
เอ๊ะเทปที่แปะ แม่พิมพ์มา
สวยงาม
หลังจากนี้เราก็ถอดพิมพ์นอกออกแล้วทีนี้ก็ปิด เอาดินน้ำมันปิดรูก้นก่อนนะครับปิดรูกระถางก่อนแล้วเราเติมน้ำไว้นะครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือไม่ถึงครึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามีน้ำยากันซึมใส่น้ำยากันซึมผสมไปด้วยยิ่งดีนะครับ เพราะว่า มันจะเข้าไปประสานกับเนื้อปูน ขั้นตอนนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะครับหลังจากที่เราถอดแล้วนะครับในการ แช่น้ำไว้เลี้ยงน้ำไว้นะครับ จะทำให้ ชิ้นงานไม่แตกร้าวนะครับยิ่งอากาศร้อนๆนะครับ ฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่เลี้ยงน้ำไว้แบบนี้นะครับ งานจะแตกร้าวนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ทักมาถามว่าทำไมหล่อแล้วมันแตกร้าว นี่คือส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับหลังจากที่ เรา หล่อเสร็จแล้วนะครับถอดพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้ดินน้ำมันอุดรูไว้แล้วทีนี้ก็เติมน้ำไว้แบบนี้นะครับ
สวยงาม
พอแผ่นแรกออกแล้วก็แผ่นต่อๆไปก็ไม่ยากครับ ตั้ง